มื้อนี้จะพามาเฮ็ดผัดมาม่าใส่ตับหมูใส่ไข่จ้า น้ำมันเริ่มร้อนแล้วจ้ะ ใส่ไข่ไก่ลงไปสามฟองเด้อจ้าพี่น้องจ้าเอจะใส่ไข่สามฟอง แล้วเอจะค่อยๆแบบว่าเคลียร์เคลียร์ไข่อะค่ะ พี่น้องให้เป็นชิ้นน้อยๆเด้อจ้าเอจะบ่เฮ็ดชิ้นใหญ่ทอดเหมือนคล้ายๆไข่ดาวเนาะแต่ตีให้แตกให้แตกเคลียร์เป็นชิ้นน้อยๆจ้ะ อารมณ์ฟีลทอดไข่พี่น้องก็หอมหอมหิวข้าวแล้วจ้า ไข่เอกะทอดใส่น้ำมันเรียบร้อยจ้ะเอจะเคลียร์ขึ้นจากน้ำมันจ้ะจะเอาไว้ข้างๆจ้ะ ใส่ตับหมูที่หั่นไว้ลงไปจ้ะ ผัดตับหมูกับน้ำมันเด้อจ้ะเอจะผัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆให้ตับหมูไปทางค่อนข้างสุกเด้อจ้ะ หมูจะเริ่มเปลี่ยนสีเด้อจ้ะเอจะหั่นชิ้นบางๆเด้อจ้ะมันจะบ่สุกยากจ้ะ พอตับหมูสุกเอก็จะเคี่ยไปไว้ข้างๆกับไข่เด้อจ้ะ พริกแกงที่ตำไว้ลงไปจ้า เอาพริกแกงผัดกับน้ำมันเด้อจ้ะผัดให้หอมเด้อจ้ะหอมแบบอย่างคักเลยจ้ะจะแซ่บ กลิ่นพริกแกงพี่น้องหอมหอมจ้ะเพราะเราผัดกับไอ้น้ำมันแล้วเนาะ เอาตับหมูที่เราผัดไว้แล้วก็ไข่ที่เราคั่วไว้เด้อจ้ะเอามาใส่กับพริกแกงที่เราผัดหอมๆเอาส่วนผสมให้เข้ากันจ้า ใส่เครื่องปรุงมาม่าจ้า ใส่ซอสหอย ใส่น้ำตาล ใส่รสดี คนให้ส่วนผสมทุกอย่างเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าคนให้เข้ากันดีๆเลยจ้า ใส่มาม่าที่เราแช่น้ำไว้เด้อจ้ามาม่าเอจะแช่น้ำไว้ เอจะบ่เอาไปลวกการที่เอาไปแช่น้ำไว้ก็คือว่าเส้นมันจะบ่เละเด้อจ้าพี่น้องจ๋าเส้นมันจะคงแบบว่าเส้นสวยงามเลยจ้ะ พี่น้องเห็นเส้นบ่เส้นก็ยังยาวสวยงามเลยจ้ะพี่น้องจ๋าบ่มีเละบ่มีหยังเลยจ้ะเส้นยาวเรียงสวยงามน่ากินมาก ใส่ผักกาดขาวลงไปจ้าใส่หลายหลาย ใส่ผักหลายคักจ้าเอกะค่อยค่อยคนเนาะมันเต็มกระทะพี่น้องจ๋าคนแรงบ่ได้เดี๋ยวกระเด็นออก ผักคือเอจะบ่เอาสุกหลายเด้อจ้า ที่เอเลือกใส่ทีหลังเพราะหยัง ผักมันจะได้กรอบจ้ะ ผักมันจะได้บ่เละเนาะ เริ่มได้แล้วจ้า ใส่ต้นหอมผักชีจ้ะ คนให้ส่วนผสมเข้ากันอีกรอบเด้อจ้า ใส่ต้นหอมผักชีหอมๆเลยจ้า นี่เอกะสิบีบบักนาวลงไปเด้อจ้า ขาดบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ บักนาวจ้า ก็คือมันจะมีรสชาติเผ็ด เปรี้ยว แล้วก็หวานจ้า